ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กครับ ช่วงชักอยู่ 80 เซนยาวโดยรวมก็ประมาณ1.25 เมตรนะครับ ยางใหญ่นะเพราะว่าเป็นยาง 6 มิล 8 เส้นนะ ความแรงสามารถเติมยางเข้าไปได้อีก ดันลูกปืนด้านในยางนะให้มันสั้นลงแค่นั้นเองใส่ลูกนะครับ แล้วก็ คุณพี่พอดีคุณพี่บ่อยผม test ให้ดูหน่อยนะพอดีโอ้ยยุงเยอะ พอดีผมติดลูกค้าอยู่นะลูกค้า จะมานั่งรอเลย <laughs> นะฮะก็เลยนั่งทำนั่งทำเสร็จก็เลยเพิ่งว่างนะครับโอ้ยยุงกัด เดี๋ยวผมลองยิงดูสักระยะสัก8 เมตรนะครับ น่าจะพอดีพอดีแหละพูดถึงนะครับคุณพี่อยากแม่นไปติดกล้องเหรอ นะฮะ ที่เห็นนี่ก็เป็นกระป๋องเบอร์รี่นะครับ ใส่ลูก8มิล8มิลสำหรับไล่ ไม่ใช่8มิลสี่ตัวนี้เป็นตัว12 มิล ลูกแก้วนะครับ แต่จริงๆยิงได้ตั้งแต่8มิลถึง16มิล ครับอาร์ม เดี๋ยวแป๊บนึงพอยิงตัวนี้ก่อน โอเค แป๊บเดียว ใส่ลูกแล้วก็เล็ง อย่าให้แม่นติดกล้องติดเลเซอร์เอา ตัวนี้ผมไม่ได้ติดผมเล็งกาวเลยแหละนะฮะ ของเดียวๆนี่แหละนะครับ ใส่ลูกเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็เหยียบออก นะครับ วันนี้วันที่ 5 เดือน 6 2565 นะครับ ที่ถ่ายทำอยู่ โอเคบอกให้ผมรีวิวผมก็รีวิว ตัวท้ายเยอะ ท้ายเยอะมากตอนนี้นะครับกำลังจะเข้ามาอีกนะครับ เหยียบออกแล้วก็ยิงนะครับ ตัวเดิมนี่แหละนะฮะ ผมยิงกาวนะครับใหญ่แม่นติดกล้องติดเลเซอร์นะครับ จริงๆก็ไม่ต้องติดก็เล็งเหมือนผมนี่แหละเล็งยังไงมันก็เล็งจากศูนย์หลังเนี่ยตรงกลางตรงกลางหัวไกเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปด้านหน้าตรงง่ามนี้ เรายิงใส่ต้นไม้ใส่กล้องใส่ต้นไม้ใส่กล่องดูนะครับ มันก็อยู่แถวนี้แหละ สมมติยิงยิงยิงมันลงต่ำนี่หว่าแล้วเราก็รู้แล้วเราเล็งมันต่ำเราก็เล็งขึ้นมาหน่อยกันเองนะก็กะเอาประมาณนี้เอาแล้วกัน แต่เบื้องต้นเรื่องวิถีมันแม่น ไปดูนะ โอ้ยยุงเยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บนึง2 นาทีกว่า อันนี้ตัวง่าม ตัวหนังรอง ก็มีตัวพันท้ายนะครับกำลังประกอบใช้ทั้งหมดเลยปืนสไลด์ทั้งหมดเลยถึงนู่นเลยครับ นะครับ แล้วก็มีด้านนี้ อันนี้เป็นเนี่ยทั้งหมดเลยที่เห็นกำลังรอขึ้นนะครับ ตัวร่องก็คือนี่แหละตัว 25 เซน25 มิล ตัวนี้ทั้งหมดที่เห็นอยู่ ที่ทำเสร็จก็มีตัวนี้ ตัวนี้เอาไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ตัวไม้สัก แล้วก็ตัวนี้ที่คุณพี่ทักบอก ท้ายเปล่าแล้วก็มีด้านนี้ โอเคนะฮะ ขอบคุณครับ